เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างอนันตชัย ส.โชคมีชัยหรือปอพิคเนตนะครับจะพบกับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ ยกนี้ออกมาเร่งเกมแล้วนะครับอนันตชัยเล็กเบียดเข้าไป มีหมัดซ้ายโอ้โหแล้วก็จับปล้ำในเพชรส่องแสงก็ล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้มาดูกันที่การยืนระยะนะครับมวยคู่นี้เพชรส่องแสงนี่ดูว่าอาวุธมวยนี่จะหลากหลายฝีมือเหลี่ยมเชิงดีกว่าแต่ความแข็งแรงอยู่กับอนันตชัยเล็กนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในเอายังตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
คุ้มค่าการรอคอยเหลือเกินนะครับคู่นี้อนันตชัยกับเพชรส่องแสงหมัดไปดักแทงไปครับอ่าชนอย่างเดียวอนันตชัยยัดตีคืนอ่ามันนัวเนียนัวเนียกันอยู่วงนอกวงในมีทุกอย่างเลยครับอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่แรงปะทะแล้วครับใครยืดหยุ่นเกมนี่แม่มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยครับพี่บอล
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ปล่อยตัวออกมานี่อนันตชัยเล็กเบียดถึงตัว เพชรส่องแสงอาศัยจังหวะฝีมือนะครับคอยออกแข้งแทงเข่าสกัดเอาไว้เอามาดูกันตอนนี้วงในตีได้ไม่ได้นะครับตีไม่ได้นี่ยุ่งเหมือนกันนะครับอนันตชัยเล็กเพราะว่าต้องพยายามเบียดเบียดเข้าไปนะครับดูเพชรส่องแสงโอ้ยทิ่มซ้ายเข้าไปแล้วก็ซ้ายซ้ายเอาเพชรส่องแสงก็มีโต้ตลอดครับ
อ่ะวัดใจเลยนะครับวัดความแข็งแกร่งด้วยนะครับผ่านไปสามยกต้องบอกว่าสนุกเร้าใจครับอ่ะยกนี้ยกสี่ยังเดินบุกตะลุหมัดไปครับอนันตชัยอ่ะหมัดโอ้ยมาดักแทงอีกคนหนึ่งขยันอีกคนหนึ่งชัดเจนวัดกันเลยครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับ
ลงทุนนะครับต้องโดนแบบนี้ไปก่อนโอ้โหแต่ว่าดักแทงว่าแกดักแทงชัดเจนเหลือเกินนะครับเพชรส่องแสง
อ่ะนี่ครับเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นนี่ครับอนันตชัยมาเดินโอ้โหกำปั้นมาเข้าไปหนึ่งหมัด มาอ่ะกดแขนไล่แขนอือหือนี่ครับมาโอ้โหมาชกตามเสียงเชียร์เลยอ้าวขยับเดินไปเข้าไปอนันตชัยโอ้โหแต่ว่าลูกดักนี่แหละครับฝ่ายน้ำเงิน
เรียกว่าอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยออกแข้งแทงเข่าสกัดเอาไว้ลูกขยันความแข็งแรงตอนนี้เริ่มจะมาอีกชุดหรือเปล่านะครับอนันตชัยเล็กพอเริ่มตีได้นี่โอ้โหแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีนะครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้ก็ถือว่าโอ้ตื่นเต้นจริงๆครับการชกของมวยคู่นี้ครับ
น่าชื่นชมแล้วก็ต้องปรบมือให้เลยนะครับ
อนันตชัยเก่งเล็กเก่งเล็กขยับขยับมาหาเรื่องอย่างเดียวครับตอนนี้
เรียกว่าเดินต่อยหมัดนะครับฟันศอกวงในก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ยังปล้ำไม่ได้นะพอเข้าในนี่โดนล็อกเอาไว้ก่อนครับเพชรส่องแสงไฟนี้ก็ถือว่าชกละเอียดนะครับเลือกออกครับจังหวะออกแข้งแทงเข่าแล้วก็ไม่ปะทะด้วยดูครับวงในนี่กดแขนเอาไว้เลยครับทำให้อนันตชัยนี่โอ้เริ่มจะปล้ำตีลำบากเหมือนกันครับ
ใจสู้มากๆเลยนะครับมาดูครับแกเดินตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับอนันตชัย ผิดบ้างถูกบ้างก็เดินไว้ก่อนครับ นักมวยที่ใจไม่ถึงร่างกายไม่ดีเนี่ยเจอกับอนันตชัยไม่ได้ครับบทอยู่แน่นอนครับใจต้องถึงก่อนเลยนะครับอ้าวหมัดมาอ่ะยังไล่อยู่นะครับไล่จนไม่จนครับกำปั้นโดนไหมโอ้โดนหมัดโดนหมัดเหมือนกันครับ
เอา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 มามีเอียงมีเอียงมาขออีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งโอ้โหแต่ว่านี่ครับมารวบไว้เลยครับไฟน้ำเงินเพชรส่องแสง
สุดท้ายท้ายสุด ไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะอนันตชัยส.โชคมีชัยไปครับ